แล้วก็ไปรอตรวจเช็คสัมภาระของท่านนะครับด้านบนนะครับ
เชิญครับ มีอีกมีอีก มีอีกมีอีก
ได้ได้ทีมนี้ต่อให้ทีมนี้ต่อให้
โอเค สงสารรถเดี๋ยวรถจะเหยียบพวกเรา
สงสารรถ
พยายามไปก่อนผมตัวที่สตูนะครับข่าวและพยายามสวัสดีครับครับนะครับชูหมานโกลา ก็สุสนาแห่งสวัสดิภาพและนะครับ ใจความร่วมไม้ร่วมมือก็มาลง โอเค ก็ไม่ต้อง โอเค นะครับอีกครับ ทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล เพราะว่าเพราะว่าชายชักเออร์บีลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยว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 ผมรบกวน แดนเซอร์ ไม่ได้ยินเสียงก็ก็ก็
ถ้าถ้าถ้าท่านโชคดีนะ ท่านจะเห็นหมูป่า น่าจะมีนะ ปีนี้ น่าจะมีนางนกเงือกนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆเมื่อกี้ท่านได้รูปพระอาทิตย์ตกดินกันหรือยังชายทะเล สี่กิโลนะคะสี่กิโล ใครบ้างสี่กิโล ใครวิ่งสี่กิโล เราวิ่งชายหาดนะ
ที่แข็งแรงน่ารักทุกๆท่านนะครับ จากทั่วประเทศที่ได้มาเที่ยวจังหวัดสตูลได้มาเที่ยวที่ตะรุเตาของเราเนาะนะครับ
จังหวัดสตูลแล้วก็
อุทยานแห่งชาติตะรุเตานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ เสียสละเวลานะครับ ลงมาเก็บภาพบรรยากาศ ขอบคุณนะครับพี่ๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลด้วยนะครับ
ให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลดำเนินการนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวพหุวัฒนธรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่องเที่ยว ของจังหวัดสตูล ในอุทยานจังหวัดกล่าวเปิดการจัดการแข่งขัน วิ่งย้อนรอยประวัติศาสตร์ตะรุเตา
ทิพยพงษ์ธาดานะให้มา เป็นประธานในวันนี้นะเนื่องจากท่านติดภารกิจต้องไปประชุมที่จึงทำให้เป็นที่สนใจแล้วก็ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาว
หกสิบหก ในวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ mini heart ไหมครับ mini heart เดี๋ยวนะสักหนึ่งรูป mini heart หัวใจดวงเล็กๆครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สองพันรออยู่ตรงนี้ สอง หนึ่ง
เอาละครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับทั้งหญิงทั้งชายหนึ่งร้อยห้า
แรกของฟันรันครับ